เพียงก้าวเข้ามาในโรงงานผลิตพลาสติกอะคริลิกส่งออกแห่งเดียวที่เป็นของคนไทยก็พบคำชวนคิดสกิดใจและกิจกรรมที่แตกต่างจากโรงงานทั่วไปพวกเราที่นี่ไม่ได้ขายแรงงานแต่ขายภูมิปัญญาทุกเช้าของวันพระรหัสแรกของเดือนจะมีกิจกรรมชื่นชมนักอ่าน ยังวันนี้มีการนำหนังสือสีเล่มให้เพื่อนๆแบ่งกลุ่มการอ่านจับประเด็นเด่นตามหัวข้อในเวลาที่กำหนดและส่งตัวแทนกลุ่มออกมาสรุปเนื้อหานำเสนอให้ทุกคนได้ร่วมเรียนรู้สนุกนะคะได้มีกิจกรรมร่วมกันแล้วมันเหมือนกับได้ความรู้ด้วยได้ความสนุกด้วยกระตุ้นการอ่านมากขึ้นรู้จากการอ่านหนังสือก็อรู้สึกชอบคือพัฒนาตัวเองพัฒนาคนอื่นด้วยนี่คือห้องสมุดแสงเทียนที่พนักงานสามารถเข้ามาอ่านหรือหยิบยืมกลับบ้าน ด้วยหนังสือดีๆหลากหลายสาระที่ช่วยพัฒนาตนเองและการทำงานโดยบริษัทมีนโยบายให้พนักงานสามารถเลือกซื้อหนังสือที่อยากอ่านมาไว้ในห้องสมุดโดยแต่ละคนสามารถเบิกค่าซื้อหนังสือได้เดือนละ200บาทก็รู้สึกอยากอ่านนะครับคือหนังสือเราเราชอบอยู่แล้วครับยิ่งมีก,การส่งเสริมพวกนี้มีคนมาจ่ายค่าหนังสือให้เราแบบนี้เราก็ชอบชอบที่อา่านเรามีความคิดว่ามนุษย์เราไม่สําคัญที่ปริญญาแต่สําคัญด้วยปัญญา ปัญญาจะต้องเกิดจากองค์ความรู้ซึ่งความรู้ก็จะทำให้เกิดความคิดความคิดก็ทำให้เกิดวิธีการในการดำรงชีวิตที่ถูกต้องต่อไปนอกจากให้ความสำคัญกับความรู้แล้วความรักสามคัคคีความดีและการแบ่งปันก็เป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตโรงงานทุกเดือนจะมีการตักบาตรร่วมกัน มีกิจกรรมแบ่งปันของเหลือใช้ในหมู่พนักงานหรือกิจกรรมมิตรภาพอาหารมื้อกลางวันที่พนักงานทั้งหมดพร้อมใจกันลงขันนําอาหารคาวหวานมากินร่วมกันเป็นช่วงเวลาของความสุขผ่อนคลายได้แบ่งปันมิตรภาพอันอบอุน่นพอ,อมีกิจกรรมพวกนี้ขึ้นคือแบบเราก็เหมือนครอบครัวเดียวกันะ่ะแล้พอหน้าพร้อมตากันเนี่ยก็มันก็อร่อยขึ้นมันมีความสุขขึ้นทำไรหนักนิดเบาหน่อยแล้วก็ให้อภัยกันได้ยิ้มแย้มให้กัน ณวันนี้เนี่ยเรียกว่า KPI ในเชิงกําไรเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องรองเรื่องหลักของเราคือ,อพนักงานแฮปปี้ไหมเขาเขาเขาดีขึ้นไหมเขามีความรู้มากขึ้นไหมเพราะในที่สุดแล้วการสร้างคนที่มีคุณภาพในโรงงานที่เรียนรู้ไม่หยุดนิ่งคือปัจจัยสําคัญที่ทําให้องค์กรสามารถยืนอยู่ได้ท่ามกลางการแข่งขันที่รวดเร็วรุนแรงการผลิตสินค้าเนี่ยเราไม่ได้ผลิตสินค้าก่อนเราต้องผลิตคนที่ดีมีคุณภาพก่อน สินค้าถึงจะมีคุณภาพตามความฝันของผมคือผมอยากจะทําให้ลูกน้องของผมเนี่ยมีความสุขเป็นคนดีเป็นคนเก่งและเป็นคนกล้าเราเรียกว่าคนเหล่านั้นเป็นคนที่มีคุณภาพ